โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมตักกันนะครับวันนี้อยู่กับซีรีส์ใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมนั่นก็คือซีรีส์เวทมนต์นะครับเวทมนต์ผมได้ลง mod เสริมเป็น mod ดาบนะครับผม ก็ไม่รู้จะเล่นได้ถึงไหนนะครับส่วนซีรีส์ mod Infinite นะครับ map หาย ขอโทษกันด้วยนะครับกับใครที่เป็นคนชอบเอ่อพวก mod Infinite นะครับอืมแบบมันหายนะผมขี้เกียจเล่นใหม่นะ โอเคผมก็เลย ตัดสินใจว่าเล่นไอ้นี่แทนนะครับเวทมนต์นะครับ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มตัดไม้กันเลย เกิดเกิดมาโคตรโชคดีอ่ะดูดิ นี่ตัดมาตัดมาตัดมา ได้สิบอันแฮะ เราก็จะจะสร้างแถวๆนี้แหละเออไม่ไปไหนเฮ้ยไม่ต้องสร้างแล้วทุกคน หมู่บ้านวิลเลเจอร์ แต่เราก็จะสร้างนะสร้างตรง เอาไม้ให้ นี่นี่ ผมจะสร้างตรงนี้นี่ใกล้ๆหมู่บ้านนะ เออเยี่ยมเยี่ยมหน่อย โอเคมีแกะตัวเล็กด้วย มาทำไมวะ ไปไปไปตี แล้วเราก็ก็นี่นะครับ มอดดาบตัวใหม่นะเป็นหินด้วย ช่างมันก่อนนะครับเรามา เข้าเรื่องเวทมนต์ของเราต่อก่อนเถอะ อุ้ย ดาบอันใหม่ อุ้ย รู้จึรู้สึกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ตอนตีดาบด้วยใช่ป่ะ นี่ไง นี่ นี่ลอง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  ลองนี่ตาย แต่ damage มันแค่สามก็ไม่เป็นไรเนาะครับมาใช้ก่อน มันไม่เปลืองดีนะครับ เอา รีบเปลี่ยน skin ดีเฮ้ย เฮ้ยเปลี่ยนมุมมองไม่ใช่ skin นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มล่ากันเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ใช้ดาบสั้นนี่แหละตอนนี้ เข้าเรื่องต่อเลยนี่ไงพวกดาบ damage สิบสองเจ็ดห้านี่เอาสิบสองครับ นี่ damage สิบสองแรง เอานี่เก็บไว้ ขวานมา ทำไมมันแรงกว่าดาบเพชรอีกวะ เออถ้าเป็นดาบเพชรจะขนาดไหนอะ วันทีนี้ก็ one shot พวกหมูพวกสัตว์อะ ได้ได้เกือบหมดทุกตัวนะ ยกเว้นพวก Ravager <laughs> แล้วก็ซอมบี้ต้องตีสองทีส่วน Ravager เลือดเลือดหนึ่งร้อย damage สิบสองก็น่าจะตีสิบทีนะอืม Damage แค่เก้าเองเหรอ Pickaxe Shovel โฮมาด้วย เผื่อจะปลูกข้าว นี่ โฮก็เก็บไว้ในตัวก่อน กดดิ โอเค ครับมาแค่สองอัน ปึ๊บ เปิดทำไม นี่ เปิดจริง นี่ ออกล่ากัน สายชาร์จเกะกะ เออ ไปไปไป ค่อนข้างบังหน้าจอเลยแหละ ระยะหนึ่ง ปึ๊บ ทิ่มเหรอ ทิ่ม ทิ่ม นี่ ทิ่ม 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 นี่ จุกจุกจักจัก ไปไปไป นี่ไง iron golem ส่วนเราก็จะเก็บข้าว ใช้ hoe เก็บมันเร็วนี่หว่า ลืม hoe กับ shears มันจะเก็บพวกข้าวเร็วอ่ะ เออ ใช่ ลืมเลย ขุดขุดมาเถอะ นี่ได้แล้ว ส่วนที่เหลือก็ ลอยมาลอยมา เอาเก็บ โอ้โห เก็บ เก็บหมดเลยอะ จังหวะที่มันกำลังวุ่นอยู่นั้น ผมก็ได้หลอยบีทรูทมันมาโคตรเยอะ ได้เข้าตัวไหมวะเนี่ย เก้าอัน มา ผมลองตีพื้นนะ มันจะโดนแกะไหม เฮ้ย อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ใกล้ๆ ไม่ มันต้องชี้ตัวแกะ ไปกัน ไปกลับบ้าน ได้เตียงแล้ว นิ่ง ทิ่ม ไหนวะ นี่ ค่อนข้างที่จะเกะกะ รกหูรกตามาก คือกึบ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  สีแดงก่อนเลย แล้วก็ครับเตียง สีแดงก่อนเลย แล้วก็ขนมปังมานะครับ อืม ขนมปัง ขนมปัง ขอประทังชีวิตขนมปัง ส่วนที่เป็นอาหารอย่างอื่นก็เก็บไปก่อนยังไม่ได้ใช้นะครับ อืม หนังก็ยังนะ เก็บ เก็บ เก็บไปเหอะ เก็บไปเหอะ คอนเซปต์เดิมนะครับ ลงเหมืองนะครับ หาเหมืองลงนะ โอเค ไม่ดีกว่า หาเอาดีกว่า แต่ของตกอ่ะ เออ ช่างแม่งอ่ะ เออ นี่ ขุด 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 เราขุดสี่บล็อกดีกว่า มันจะไม่ติดหัว นี่ นี่ ได้ยี่สิบแปดอัน ดินนะ ซึ่งไม่ต้องการเลย ขุดไอ้นี่มา สองอัน เองเหรอ นี่ นี่สาม สี่ เอาบักห้า หก นี่ แปด เราค่อยขุดข้างบนหัวอีกทีนึง อึบ อึบ ว้าว จะมืดแล้ว เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย อืม เยี่ยมเลย ผมขอปรับ ปรับให้มันเห็นพวกกลางวันกลางคืนหน่อย แต่ว่า ใช่ไหม ลอง ลองดูท้องฟ้า นั่นไงดวงอาทิตย์ ถูก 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 เดี๋ยว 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 โอเค เคลื่อนลง งั้นแล้วก็ลงเหมือง รู้สึกที่คุณจะช้าช้า เออ ถ้าผมไม่ค่อยพูดผมก็ต้องขออภัยนะครับ อืม อืม วันนี้ไม่ค่อยอยากอัดคลิปอะ ผมเลยไม่ค่อยอยากพูดนะ ต้องขอโทษกันด้วย เพราะมัน ผมอยากแกล้งคนน่ะทุกคน แต่มันไม่มีเหยื่อ เออ อ้าว ชิบหาย หนึ่ง สาม เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว เหมือน เหมือนจะผิดอะ เออ มันเหมือนจะผิดแต่ก็ถูกนะ สอง สองแล้ว นี่ ออก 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 เกือบได้ชุดหนึ่งแล้วเนี่ย เออ ขึ้นดีกว่า ส่วนพวกดินที่มันยังไม่เป็นแกลสก็ช่างโคตรแม่มัน ขอโทษที่ใช้คำหยาบนะจ๊ะ Hammer Hammer ต้องหาแบบ Hammer Hammer นี่ไง ต้องคราฟแบบนี้ก่อนแล้วค่อยเอามาแปลงเป็น Hammer นี่ไง มอดตัวเดิม มอดตัวเดิม ซึ่งยังไม่อยากใช้ เราก็ คราฟเป็นเตาเผา ดาบ damage สิบสี่ ใช้ของเก่าไปก่อน แล้วก็ขวาน pickaxe ลั่ว ปึ๊บ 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 แล้วก็วางเตาเผา แล้วก็ใส่เชื้อเพลิง แล้วก็หาไม้ของเราไม่มี เราก็เก็บของไม่จำเป็นก่อนเลย นะครับ อืม อาหารต้องอยู่ตรงนี้ เอ็ก พี ใครวะ เก็บก่อน ของใครไม่รู้ เฮ้ย sapling sapling ปลูก ที่เหลือก็นอน โอ้ย ลูกกระเดือกจะออกมาไหมเนี่ย กลขนาดเนี้ย อือหือ เจ็บคอเลย ไม่น่าเลย เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง แน่ๆ ตามหาไม้ที่หายไป เกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออ เร็ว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 เลย เร็วเลย เร็ว เสียบตูดหนึ่งที ผมว่าผมเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นดีกว่า ดาบ damage เก้าอ่ะ เออ อย่างน้อยมันก็แรงกว่าดาบ netherite เออ อันไหนวะ อันไหน อันนี้หกอ่ะ นี่ไงสิบ นี่ หล่อเท่ขึ้น เปิดดิ เออ ไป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  อย่างน้อยแล้วก็ one shot พวกหมูได้แล้วกัน แรงใช้ย่อย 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 หิวแล้วก็กินดีครับ ไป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  ไปไปไป นี่ไงไม้ ขอไม้ต้นเล็กได้ไหม เอ้าเตา หวัดดีเตา มาแต่ไหนวะ ไป ขุดขุดขุด เออ ซีรีส์นี้จะไม่มีการเล่นนอกรอบนะครับ บอกแล้วจะไม่มีการเล่นนอกรอบ ซึ่งถ้าไม่เล่นนอกรอบมันก็ของอาจจะฟูยากนะ เย้ อุ้ย ขุดอย่างเร็วอะ เอาไอ้นี่ไปแปลงก่อน เออ เอาแล้วทรายใครอะ อุ้ย ของฟรี ใครๆก็ชอบ นี่ นี่ ว้าว อุ้ยทาน อุ้ย น่าจะมีไดมอนด์แฮะ นี่ แล้วเราก็กดย่องรอนะ มันจะไม่เจ็บ อีกอย่างหายใจได้ด้วย นี่ ตรงที่มันน้ำดูดอะ เออ สามารถหายใจได้นะจ๊ะ อุ้ยทอง อุ้ย อุ้ยอย่าดูดเรา เออ เออ เฮ้ย เหล็ก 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 นี่ต้องการ นี่ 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 ต้องการ ต้องการ ขุดก่อน ถึงแม้จะอยู่ในน้ำก็หาแร่ได้ เอ้า หน้าจอสั่นแป๊บหนึ่ง นี่ ขุด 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 หนึ่งก้อน เอาไปแค่สามก้อนพอ เราไม่อยากเสียเวลา สองก้อน คามุย สามก็ไปแล้วเด้อ ไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โห เล นี่ เลวินชัดๆ เลวินในน้ำ โอ้ เฮ้ย เออ รอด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  รอดได้ไงวะ รีบ รีบกลับดีกว่าผมว่า ชลับเบอร์ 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 อะไรไม่รู้ ที่รู้ วิ่งดิ รออะไร กลับบ้านมาค่ะ เอา เอาไม้ไปเผา ไม้ทั้งหมดที่เรามี เอาไปเผานะ แยกก่อน นี่ เอาไปเผา ที่เหลือก็ รอ ไปลงล่างรอดีกว่า อืม โคตรมืด นี่ สามบล็อก สอง สาม ส่วนสองอันนี้ก็ใช้พวกขุด โอเค ขึ้นก่อนมันมืดเกินไป มันยังเหลืออีกบล็อกเดียวนะ เออ ไม่ไหวแล้วเด้อ ได้มาสองอัน ครับ ทอดดีรออะไร ปึ๊บปึ๊บ ดาบ เนี่ย อ๋อ มันใช้ของแตกต่างกันเว้ย แต่ damage เท่ากัน ใช้ดาบนี้ดีกว่า มันหล่อเท่กว่า เอาง่ายๆ ดูดิ ถือสองมือด้วย น่ารักว่ะ <laughs> ทำไมมันดูน่ารักวะ โอ้โห สามชิ้นเติมไหมอืม ไปไปไป ลงล่าง เผื่อหาฐานได้ นี่ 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 ปึ๊บ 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 เออเฮ้อ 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 เออ เห็นอะไรไหมวะเนี่ย ขุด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 ไป วิเหล็ก โอ้โห เจอแล้วเหล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ถูก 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 นึกว่าผิด โอ้โห วิเหล็กว่ะ อุ้ยเยสเหล็ก อืม บอกเลย อร่อย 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 เหล็ก เหล็ก เหล็กจ้า เหล็ก gravel gravel เราไม่ต้องการ gravel เราไม่ต้องการเนาะ gravel ออกไปนะ ออกไป ออกไป อย่ามาอยู่ในช่อง inventory เรา เอาทอดมา เอาทอดมานะครับ ทอด นี่ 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 อาจารย์ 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 เรามีคำถามท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปบอกนะ ขอหาเหล็กให้เจอก่อน เดี๋ยวไปดูคำถามกันเลย แต่ผมจะไม่ขึ้นข้อความนะ ผมจะพูดเอานะ ขี้เกียจพิมพ์เอาง่ายๆ ผมพิมพ์แล้วผมต้องรอหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ขี้เกียจ ขี้เกียจ อืม โอเค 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 นี่ เราเปิดดูวายหรือช้างหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มาดูกัน ปึ๊บ เปิดแล้ว ว่าเราอยู่ไว้ที่ห้าสิบนะครับ ขุดลงไป ขุด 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 ให้ไป วาย สิบสอง จ้า อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย ถ่าน เจอแล้ว เจอเหล็กด้วย เยส เอาเรื่อง เฮ้ย ดีว่ะ ดี ดี ขอขุดเหล็กก่อนนะครับ ขอบคุณมากมายครับ ที่ทำให้ข้าเจอเหล็กได้ง่าย โอเค โอเค ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วก็เอาถ่านกันนะครับ ถ่านก็ค่อนข้างขาดแคลนนะ ไม่มีเลยแหละ เออ เอาง่ายๆ ไม่มี ขุด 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 เรายังไม่มีอุปกรณ์เทพ เช่น hammer ไง ใช่ hammer ที่เอาไว้ขุดนะ หรือค้อนนั่นแหละ ค้อนปอน <laughs> โอเค เร็ว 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 รีบขุด รีบขุด เยอะจัง แต่ก็ดีแล้ว เอามาเยอะๆเลย โอ้ย จะแตกแล้ว มีแค่ค่า ไม่ อย่าแตกนะ อย่าแตก ขอร้อง โอเค ไม่ฟังกันเลย ได้แค่นี้ก็พอแล้ว อุ้ย จะอุดตัวเองอีก มัดเทวะ อย่า อืม ค่ะ โอ้โห เออคือ โอ้โห นานเกิน ใช้มือขุดได้นะ แต่ว่ามันนาน นี่แหละ นี่ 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 ปิดเลย ไม่ไหวเลย รีบขึ้น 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 เอส เอ็ม อาร์ อะไรวะ โอ้ย กระตุก กระตุก เมื่อกี้กระตุกอะไรวะ เร็ว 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 ไอ้หับหิน มิ้นมา เร็ว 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 เผา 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 เผาต่อ เผาต่อ ครับ พิกแอกเหล็ก นี่ รอที่ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ใช้บล็อกเหล็ก ใครจะไปทำวะ ฮะ อยากรู้มาก เร็ว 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 รีบ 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 วันนี้ต้องไป วาย สิบสองให้ได้ นี่ เดี๋ยว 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 ทำไม เออ ได้แล้ว เออ ลงไป เออ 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 เร็ว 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 นี่ นี่ นี่ไง ปราบชอส นี่คือชอสนะครับ ชอส ไม่ใช่ท็อตนะ ทอช กูสอนเหี้ยอะไรกูวะเนี่ย เออ ไม่อยากรู้ นี่ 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 สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ปิดไว้ เออ เยี่ยม วาง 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 หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ นี่ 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 เรียบร้อย อ้าว เอาหินมาอุดข้างบนไว้นะ เดี๋ยวเราหลงนะครับ ไปขุดตามมันมั่วนะ สอง นี่ วาย สี่สิบแล้ว เออ เออ ลง ลงไปอีก ทาน ตอนนี้อย่าเพิ่ง โอ้ย แบต เหลือยี่สิบ โอ้โห เจริญ นี่ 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 ขุด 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 เออ เร็วขุดอีก นี่ สอง สาม ขุด ขุด หนึ่ง สอง ไปที่สามหกอ่ะ เออ อืม ช้าไปไหนวะ เฮ้ย อยากไปไม้สิบสองแล้ว เราอยากหาเพชรนะ เฮ้ย มันช้าจัง พีแอคเลยว่า มึงไปเอาพีแอค เอ่อ เนเธอร์ไลท์มาเลยมั้ง <laughs> นี่ก็เกิน มันก็เร็วได้แค่นี้แหละ เออ นี่ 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 เป็นการขุดหินที่ยาวนานที่สุดแล้วก็ปวดแขนที่สุดสำหรับผม อืม โอ้ย กระตุก เออ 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 โอ้ย ไว้ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก เออ ลงไปไว้ที่ยี่สิบห้า อุ้ย เหล็ก เออ ฐานะไม่แตะเหล็กนี่ จับเอา จับเอา <laughs> นี่ โคตรเยอะ ได้ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แปดก้อนนู่น เยอะแท้ว่ะ นี่ ขุดตั้งแต่บล็อกนี้ หนึ่ง ถูก นี่ เฮ้ นี่ นี่ เป็นไง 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 โอเค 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 อ๋อฮจะพังอีกแล้ว จะพังอีกแล้วงั้นหรือ เจ้าช่างเบาบางยิ่งนัก ใช่ เบาบาง <laughs> เชี่ยอะไรวะ แปด หก <sighs> นี่ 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 ใกล้ถึงแล้วทุกคน ความฝันเราใกล้เป็นจริงแล้ว อ้าว ขุดผิดชีวิตเปลี่ยน อ่า ต่อ ต่อ ต่อคืนนะ ต่อคืนนะ สิบแปดแล้วทุกคน สิบเจ็ดแล้ว เออ สิบหกแล้ว สิบห้า อ้อก็ถึงแล้ว สิบห้า สิบสี่ โอ้ย เอากูขุดอะไรกูวะเนี่ย ถูกแล้ว ถูกแล้ว อ้าว พัง เอาแล้วโคตรไกลบอกเลย อืม สนุกนะสิ โอ้ เจริญ เออ วันนี้ค่ะ สวัสดีท่าน นี่ เป็นไง ความพยายาม อือหือ กว่าจะกระโดดขึ้นมาได้ เร็ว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  เร็วเลย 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 ปักท็อต เร็ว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  นั่นไง creeper เกิด โอ้โห creeper ผมไม่ยุ่งนะ creeper อะ ยุ่งได้นะ ยุ่ง ยุ่งได้นะ ตีแค่สองทีเองนะ นอน เออ จะไม่มีสูตรโกงนะครับ ดูดิ เร็ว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  ครับมาแค่อีกแค่สองอัน วาง วาง เหล็กมา pickaxe เหล็กมาสองอันเลยแล้วกัน ได้ hammer แล้ว damage แค่แปด เรามาแปลงเป็นอันนี้ damage ตั้งสิบ นี่มันค้อนปอนชัดๆ นี่ ขุดไม่ได้ ก็นึกว่าขุดได้ เอาไปเก็บ อืม เสียใจ ของไม่จำเป็นเริ่มเยอะแล้ว เยอะเกินด้วย ไม่เยอะธรรมดา เยอะเกินด้วย เอาไป เอาเก็บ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  ทำไมเราต้องการถ่านเยอะวะ โอ้โห มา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  เอาให้หมดเลย เอามาแค่ หกสิบสี่อันก็พอ เหลือถ่านไว้ทำไมวะสองอัน กิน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  ที่เหลือก็ลง ตอนลงนั้นลงง่ายง่าย ตอนขึ้นทำไมขึ้นยากจัง นี่ ถึงละ ถึงละ ไวไว ว่าไหม นี่ สิบสาม นี่ไง สิบสองแล้ว สิบสอง โอ้ กว่ามึงจะสิบสองให้ตูนะ ไป ทุกคน อืม ขุดกัน นี่ ขุดตรงไปเลย นี่ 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 บอกเลยมัน มันทุกคนมันมาก เออ เออ โอเค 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 นี่ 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 ขุดมาแค่นี้ก่อนนะทุกคน ขุดมาแค่นี้แล้วก็ นี่ ขุดทางนี้ ทีหนึ่ง ทิศหนึ่งแล้วก็ขุดเข้า มันเผื่อมีนะ แล้วก็เว้นระยะห่างสองบล็อก แล้วก็นี่ บล็อกนี้เลย นี่ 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 แล้วก็ไม่เจออะไร อู้ ลาวา มีเหมืองใช่ไหม ไม่ใช่ โอเค ช่างมัน เว้นสองบล็อกอีก ตรงนี้ เหมือนเดิมเลยลาวา ขุด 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 ได้บอกทริคหาเพชรแล้วนะ เดี๋ยวลงมัด infinity แม่ง <laughs> สอง โอเค อ้าว ตรง ตรงนี้ได้อีกอ่ะ ขุด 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 อืม ขุดไป ขุดไป เผื่อมีพวก redstone อะไรเงี้ย เออ redstone อะไรเงี้ย เฮ้อ ดีเกิน อืม ขุดไป ขุดไป ผมจะขุดตรงแต่ด้านนี้เลยนะ เอาไว้ต่อ part หน้าไหม อุ้ยเหล็ก อุ้ย อุ้ยเหล็ก ถ้าได้เป็นเหมืองจะดีมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน ครับสติ๊กหมดไม้เลยแล้วเนี่ย จบแล้ว เร็ว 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 เพิ่งนอนไปนะ จะมืดไม่ได้นะ เออกระตุกเลย ยัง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  สว่างเลยสว่าง สามสิบปีผ่านไปมันก็ยังจะไม่ถึงใช่ไหม เฮ้ยบนแล้วด้วย มาปิดคลิปนะ โอเค โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หิวข้าวมาก ตอนนี้ยังไม่กินข้าวเลยเที่ยงแล้วเนี่ย เออ ก็คำถามในคลิปนี้ครับ ทำไมพิกกี้ต้องมาอยู่ข้างๆผม เออน้องพิกกี้ นี่ไง ใครตอบได้ ใครตอบดี ผม ผมปักป้ายไปเลย เขียนชื่อด้วย อ่ะ เอาดิ ใครตอบได้ ใครตอบดี โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ